สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับ กับเรื่องการแปลผล blood smear นะครับ peripheral blood smear นะครับ ก็ถ้าเราจะเข้าใจนะครับตัว peripheral blood smear เนี่ยนะครับ ก็เราต้องคำนึงถึงว่าตัว รูปร่างของเซลล์เนี่ยก็คือเป็นผลจากตัวคุณสมบัติของเซลล์นะครับทางฟิสิกส์นะครับกับทางเคมีนะครับ นะก็ในการที่แปลผลตัว peripheral blood smear เนี่ยหนึ่งคือเราต้องหา area ที่เหมาะสมนะครับก็คือตรงปลายๆตรงนี้นะครับ ที่เราตัว red cell มันกระจายเป็นฟิล์มบางๆนะครับห่างๆกันอย่างสม่ำเสมอนะครับ โดยที่ตัวเราอาจจะสังเกตจาก red cell ส่วนใหญ่จะมี central pallor ที่ ค่อนข้างจะไล่โทนสีไป อย่าง ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เนียนๆนะครับ แล้วเราก็ควรจะต้องรู้ว่าเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมีขนาดปกติเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนประกอบของเซลล์เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เป็นโปรตีนหรือเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ไอตัวเซลล์ normal ทุกอันเนี่ยเราก็ควรจะดูให้คุ้นตานะครับ สีที่เราใช้นะครับตัว Wright stain เนี่ยเป็น Romanowsky stain นะครับ ก็เป็นสีที่เป็นกลางครับ ก็คือเขาใช้สีที่เป็นสีเป็นกรดกับสีเป็นเบสผสมกันนะครับ แล้วก็จะเป็น neutral dye staining นะครับ สีที่ว่าเนี่ยก็คือใช้ eosin Y นะครับกับ methylene blue ที่ผสมอยู่ในเมทานอลนะครับก็จะกลายเป็น Wright stain นะครับตัว Wright stain เนี่ยก็จะมีสีที่ติดเนี่ยมันก็จะมีแต่ละสีก็จะเรียกว่าเป็น basophilia นะครับสีที่ชอบความเป็นด่างนะครับ ก็คือ ตัว methylene blue นะครับ สีตัวที่ oxidize methylene blue เนี่ยก็เรียกว่า azurophilia นะครับ แล้วก็สีที่ชอบความเป็นกรดนะครับ ก็คือตัว eosin นะครับ อะไรที่ เป็น กรดนะครับนะมันก็จะ ชอบ ย้อมติดตรงด่างนะครับ แล้วก็neutrophilia คือเป็นสีที่ติดกลางๆนะครับ ก็คือติดทั้งสองสีเท่าๆกันนะครับ นะทีนี้ตัวสี basic dye นะครับ ก็จะไปติดกับอันที่เป็น กรดนะครับงั้นสีที่เป็นด่างเนี่ยนะครับ ก็จะไปติดที่กรดพวก nucleic acid นะครับ DNA RNA พวกโปรตีนที่มีประจุบวกต่างๆนะครับ ในขณะที่ตัว acidic dye นะครับ สีที่เป็นเบสเนี่ยนะครับ ก็จะไปติดที่ตามไซโตพลาซึมนะครับ แล้วก็ ตัวขออภัยครับสี acidic dye ก็จะไปติดส่วนประกอบที่เป็นเบสนะครับ ก็คือในส่วนไซโตพลาซึมนะครับ แล้วก็อย่างนี้คือตัวฮีโมโกลบินนะครับ ต่อมานะครับเราก็มารู้ ลักษณะนะครับ แล้วก็นี้เป็นการ์ตูนที่วาด ให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ในการเทียบขนาดของเซลล์นะครับ อาจจะไม่สวยมากนะครับ ก็ตัว red cell เนี่ยเราก็จะรู้ว่า red cell กลมๆมี central pallor นะครับ ขนาดของ red cell เนี่ยประมาณ 7 ไมครอนนะครับ ก็จะพอๆกับ small lymphocyte นะครับ small lymphocyte เนี่ยเราจะสังเกตว่าเป็น mononuclear cell ที่มีไซโตพลาซึมไม่เยอะนะครับ ตัว nuclear chromatin ค่อนข้างจะ clump กันเป็นก้อนๆนะครับ เป็นก้อนๆแน่นๆอย่างนี้นะครับ ตัวเซลล์เนี่ยขนาดใหญ่ถัดมานะครับ ก็คือตัว neutrophil นะครับ หรือว่า PMN นะครับ ก็ PMN เนี่ยจะมี 3-4 lobe นะครับ อาจจะบางตัวอาจจะมีถึง 5 lobe ได้นะครับ ขนาดเนี่ยประมาณ 11 ไมครอนนะครับ แล้วก็จะมีตัว granule เล็กๆนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะครับก็จะมี drumstick นะครับ เป็นโครโมโซม Y เป็นโครโมโซม X ที่ inactivate นะครับ แล้วก็มี ในบางภาวะก็จะเห็น Döhle body นะครับ ที่จะเป็นสีฟ้าๆเรื่อยๆอยู่ตามขอบนะครับ อาจจะเจอในภาวะ infection นะครับ หรือความผิดปกติบางอย่างนะครับ ทีนี้พอเราย้อนวัยไปนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น band form นะครับ band form ก็จะเป็น stage ที่ก่อนจะมาเป็น PMN ตัว เป็นวัยนะครับ ในระยะเวลาที่เราเห็นว่าคนไข้มี infection เนี่ยก็จะมี band form เพิ่มขึ้นมานะก็คือกำลัง recruit ตัวเซลล์ตัวอ่อนออกมานะครับโอเคนะ stage ย้อนกลับไปอีก stage หนึ่งก็คือจะเป็น metamyelocyte นะครับ ก็จะเห็นว่าขนาดมันอาจจะใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มี granule อาจจะยังไม่ค่อยชัดมากที่เป็น specific granule นะครับ ตัว nuclear chromatin เนี่ยยังไม่ clump เท่าเดิมนะครับ ก็คืออาจจะเห็นว่าสีมันนวลและจางกว่านะครับ แล้วก็จะมีตัวของ ตัวนิวเคลียสนะครับ มันก็จะเริ่มมีการหวำลงไปนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่หวำนะครับ ก็จะเป็นกลมๆเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น myelocyte นะครับนะก็ถ้าหวำแล้วเป็น meta ถ้าไม่หวำเป็น myelocyte นะครับแล้วก็ตัว myelocyte ยังอาจมี primary granule หลงเหลืออยู่ได้นะครับ แล้วก็จะมี specific granule เริ่มเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ย้อนไปเด็กสุดก็คือตัว promyelocyte นะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ประมาณ 4 เท่าของตัว small lymphocyte นะครับ แล้วก็จะมี primary granule นะครับ แล้วก็อาจจะเห็น perinuclear halo ตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นตำแหน่งของ Golgi apparatus เราก็อาจจะเห็น nucleolus ได้นะครับ ตัว nuclear chromatin ก็จะ สีมันก็จะอ่อนเนียนจาง ลงไปแต่อาจจะไม่ถึงกับตัว myeloblast นะครับ นะเราก็มาดูภาพของจริงกันนะครับ จากว่าการ์ตูนนะ ก็ไอลักษณะนี้ครับตัวใหญ่เริ่มเลยนะครับ มี perinuclear halo แล้วก็ dispersed nuclear chromatin อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว promyelocyte นะครับพอ ระยะที่มันไอตัว perinuclear halo มันเริ่มหายไปนะครับ เซลล์หดออกมานิดนึงนะ granule เริ่มสีเปลี่ยนก็อาจจะเรียกว่าเป็น ในตัวนี้นะครับอาจจะยังไม่ชัดเจนนะแต่ถ้ามาตัวนี้คือเป็น myelocyte ที่ชัดเจนนะครับ พอหวำเข้ามาก็จะเป็น metamyelocyte ครับแล้วก็มาเป็น band form แล้วก็เป็นตัว PMN ตัวปกติตัวที่เป็น mature แล้วนะครับ เนาะก็ลักษณะก็ดูประมาณนี้มี promyelocyte promyelocyte นี่ก็น่าจะเป็น promyelocyte เหมือนกันนะครับ โอเคนะดูกันอีกมุมนะครับ นี่คือ promyelocyte นะครับ myelocyte metamyelocyte metamyelocyte นะครับ band form นี่มันจะอยู่นิดนึงนะไม่เป็นไรนะก็ตัวนี้ก็เป็น PMN นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น PMN ที่มี lobe น้อยกว่าปกติคือมี 2 lobe นะครับแล้วเราเป็น pseudo facultative anomaly ถ้าเจออันเนี้ยเยอะๆ 10%ขึ้นไปก็น่าจะเข้าได้กับ myelodysplastic syndrome นะแต่เรายังไม่พูดกันในวันนี้นะครับ โอเคอ่ะมาดูตัวของ red blood cell นะครับ red blood cell ก็ มาดู ว่าทำไมเราเห็น red blood cell เป็น central pallor เป็นโดนัทอย่างนี้นะครับ เพราะว่า red blood cell เนี่ยเราสแกนสามมิติมาก็จะเป็นเซลล์กลมๆมีหวำตรงกลางนะครับ ตรงหวำตรงกลางเนี่ยพอเรามองทะลุผ่านไปมันก็เลยเหมือนเป็น central pallor อย่างนี้นะครับ จริงๆมันไม่ได้ทะลุนะไม่ได้เป็นโดนัทนะครับ โอเคอ่ะก็ ไงก็ตามเราก็มาดูว่าตัวขนาด 7 ไมครอนเนี่ยนะครับนะเวลาเรามองภาพตัดมานะแล้วก็ตรงผิวของ red blood cell เนี่ยจะมีประจุลบนะครับมาคอยผลักเซลล์อยู่ให้เซลล์แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะอยู่เฉลี่ยห่างกันประมาณ 18 ไมครอนนะครับ มันจะไม่อยู่ชิดกันนะครับ นอกจากว่าเรา ทำ smear ใน area ที่มันเซลล์มันอาจจะถูกเบียดกันมากนะครับ จนชนะแรงผลักได้ เช่นเราดูต้นสไลด์เกินไปแล้วก็จะเห็นเซลล์มันติดกันนะครับ เหตุนี้มาดู abnormal กันบ้างนะครับ abnormal red blood cell ตัวแรกนะครับ ก็คือตัว target cell นะครับ ตัว target cell เนี่ยก็คือเป็นภาวะที่มี membrane ของ red cell เยอะขึ้นนะครับ หรือตัวฮีโมโกลบินมันลดลงมานิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เซลล์มันจะย้อยๆกันนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีสีแดงตรงกลางนะครับ แล้วก็มีจางจางหน่อยแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตามรูปตัดขวางตรงนี้นะครับ คือเซลล์มันย้วยลงมากันนิดหนึ่งนะครับนะ อันถัดมาครับ spherocyte spherocyte เนี่ยเป็นตรงกันข้าม คล้ายๆว่าตรงกันข้ามกันก็คือเป็นตัว membrane มันลดลงไปเมื่อเทียบกับ content ของตัว red cell ตรงกลางนะครับ พอเราตัดขวางก็คือเห็นเป็นเซลล์กลมๆตันๆอาจจะเห็นสีเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัว spherocyte ก็สแกน 3D เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค อันถัดมานะครับ fragmented red cell หรือว่า schistocyte นะครับ ก็เกิดจากตัว red cell ที่มันผ่านพวกไฟบรินต่างๆ อย่างนี้นะครับ มันผ่าน ตัดกันให้เห็นเลย ก็จะเป็น fragmented cell ลอยออกมาแต่พอระยะเวลาผ่านไปนะครับ มันก็ถ้าไม่สลายไปมันก็ถูกม้ามกินแล้วก็ตัดแต่งให้เป็นกลมๆเหมือน spherocyte อย่างนี้อีกทีนึง เนาะนี่ schistocyte หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ถัดมาก็ hemoglobin leakage cell นะครับ ก็คือมันเกิด oxidative injury ทำให้เซลล์มันรั่วนะครับ มันก็เลยมี hemoglobin content กระจายออกมา อาจจะกระจายแค่นี้นะครับ กระจายเยอะๆ กระจายจนหมดเลยเป็น ghost cell นะครับ ในนี้ก็เป็น G6PD deficiency with acute hemolysis ให้ดูนะครับ อันนี้ก็ ghost cell นะครับ hemoglobin content ก็เด่นตรงนี้ อันนี้ก็เป็น hemoglobin content ที่กระจายออกมาข้างนอกนะครับนะ แล้วก็ ตัว เซลล์ที่ยังเหลืออยู่นะครับ บางทีเราอาจจะเห็นเป็น hemoglobin contracted cell นะครับอยู่ได้นะครับเนาะแล้วก็พวกนี้เรามักจะเจอกับ ร่วมกับ ภาวะที่มี reticulocytosis หรือว่ามี NRC ด้วยเพราะว่าเกิด hemolysis รุนแรงนะครับ อันถัดมาครับก็เป็น burr cell นะครับ Burr cell เนี่ยก็มักจะเจอใน โรค renal insufficiency นะครับ เซลล์ก็จะเป็น ตุ่มตุ่มมนๆนะครับ รอบๆอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะนี้เป็น burr cell นะครับ โอเค ต่อมาก็ spur cell ก็คือมีspicule โผล่ออกมาอย่างนี้นะครับเขาก็เชื่อว่าเกิดจากว่าตัว มันมี องค์ประกอบของ cell membrane ที่มันผิดปกติไปนะครับ อาจจะมีพวกคอเลสเตอรอลนะครับ มาไม่สมดุลกันอยู่ใน ผนังเซลล์นะครับเราก็จะเจอในคนที่เป็น liver disease นะครับ มันก็จะเป็นหนามอย่างนี้นะซึ่งถ้า burr cell มันจะมนๆเท่าๆกันอันนี้เป็นหนามจำนวนไม่มากแต่ขนาดไม่แน่นอนนะครับนี่เป็น spur cell นะเหมือน spur ที่เขาเอาไว้ขี่ม้านะครับ teardrop cell นะครับ teardrop cell คือเซลล์มันโดนบีบออกมานะครับ จาก marrow ที่เป็น fibrosis นะครับ ก็จะเห็นเป็นติ่งหางอย่างนี้นะครับ นะอันนี้ auto agglutination ครับ auto agglutination เนี่ยก็จะเป็น red cell ที่มันเกาะกันนะครับ อันนี้เกิดจากว่าคนไข้มีตัว auto antibody นะครับ ตัว IgM นะครับผ่านการ IgM มาดึงให้ red cell มันเกาะมาอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าจะอธิบายคือว่าตัว red cell ปกติมันอย่างที่บอกแล้วจะอยู่ห่างกันประมาณ 18 ไมครอนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัว IgM immunoglobulin ครับขนาดมัน 24 ไมครอนมันสามารถจับให้ red cell ที่อยู่ห่าง 18 ไมครอนเนี่ยมันมาตกตะกอนอยู่ด้วยกันได้นะครับ ในขณะที่เป็นถ้าเป็น IgG เนี่ย IgG มันขนาด 12 ไมครอนเนี่ยมันไม่สามารถเชื่อมเข้ามาถึงกันได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือ rouleaux formation นะครับ rouleaux formation ก็คือตัว red cell ที่มันมาเรียงกันนะครับ 4 ตัวติดกันขึ้นไปนะครับ อย่างนี้นะครับก็คือมันเกิดจากว่าตัวมี cationic protein อยู่ในเลือดเป็นปริมาณมาก มันก็เป็น neutralize ประจุลบที่ทำให้ red cell มันผลักกันนะครับ มันก็จะเลยเรียงกันแปะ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 กันมาอย่างนี้นะครับ ก็ พวกนี้เราก็จะเจอในคนไข้ที่มีhypergammaglobulinemia นะครับ เช่นว่าคนไข้เป็น Waldenström นะครับ หรือเป็น MM นะครับแต่ในภาวะที่เป็น chronic liver disease นะครับ หรือว่าเป็น sepsis infection chronic หรือว่าจะเป็น acute inflammation ก็สามารถเจออย่างนี้ได้นะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับ สั้นๆ ง่ายๆครับกับ morphology นะครับ